เสื้อยืดแขนยาวซิมบ้ามาแล้ว ทุกคนใครรอ ราคาเดิมนะคะ สามพันสามร้อย เท่าเดิมใครรอป้ายนี้นะ จริงๆมันมีหลายป้ายแหละ แต่ถ้าใครรอป้ายนี้นะรีบเลย เบนเลือกไว้ให้พี่โจ๊กด้วยนะ แคลิฟอร์เนีย อุ้ยแขนต่อแขนต่อ แขนสามส่วน คะกันนะคะ คะกัน คะไซส์ คะแบบเหมือนเดิมนะคะ ให้ราคาเดิมเลยเท่าเดิม สามพันสามร้อย นะคะ ใครรับลูกรีวิวส่งฟรีให้เหมือนเดิม ใครรับลูกใหม่ค่าส่งจ่ายเองเด้อ ใคร เอฟ ซี ป้ายนี้นะคะ เสื้อยืดแขนยาวเป็นงานที่ขายดีนะคะ แล้วก็ขายได้ตลอดทั้งปีเลย ลูกค้าบางคนน่ะ บอกว่าซื้อไปใส่เอง ตัวไหนใส่ไม่ได้ เลือกตัวที่ตัวเองใส่ได้ไว้ ตัวไหนใส่ไม่ได้ขาย ตัวละยี่สิบสามสิบ คุ้มมากนะคะ มาซื้อเป็นกระสอบเลย อันไหนใส่ไม่ได้ฉันก็ขายอะไรอย่างงี้เนาะ สี่สิบห้าโลเหมือนเดิม ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวบวกลบนะคะ ค้าไซส์
ไม่ลองโทรกันหรอ
อ๋อ นี่อะไรวะเนี่ย พอลิสเตอร์ ผ้าดีนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะนะ ไซส์ก็รวมมาให้นะคะ ยกไปก็ขายได้ทุกไซส์เลย Under ตัวนี้นะคะ ผ้าไม่หนานะลูกค้า ผ้าคือแบบใส่ได้ในชีวิตประจำวันปกติได้เลย ไม่ร้อนนะคะ แถมยังกันแดดได้นะคะ ตัวนี้ใส่ตัวเดียวจบไปเลย โอ้โห อะไรนี่ ผ้าค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วนะคะ ป้ายนี้ก็ขายมานานแล้วเนาะ หมดไปหลายล็อตแล้วนะคะ ใครที่เป็นลูกค้าประจำป้ายนี้อยู่นะคะ ของมาแล้วนะ เมื่อวันก่อนลงป้ายจรวดได้มาแค่สิบ สิบเท่าไหร่วะ สิบ
สิบลูก
สิบลูกพอดีหมดเกลี้ยงเลยนะคะ รีวิว หมด หมดในรีวิวเลย ได้มาแค่สิบลูกหมด หมดแบบในรีวิวเลยนะคะ ป้ายจรวด รอบวันนี้ได้ซิมบ้ามาอีกสิบกว่าลูกเท่านั้นนะคะ ใครรออยู่จัดได้เลย มาเร็วหมดเร็ว โอ้โห ดูแสงดิ เฮ้ย ดูแดดดิ มันมาจากไหนวะ เมื่อกี้มันก็ยังไม่มีเลยนะเว้ย อยู่ดีมันก็แบบแดดจ้าเข้ามาเว้ย เฮ้ย ไนกี้ ดูดิ ไนกี้ โลโก้ ไนกี้ เต็มแขนเลย ปาตาเว้ย ลูกค้ามีปาตามาด้วย โอ้ย ปาตา big logo ด้วยนะคะ เราแยกไว้ถ่ายรูปหน่อยเลย ฟ็อกค่ะ ไนกี้ได้เมื่อกี้ เออ ใครรับนะคะ ได้ทุกตัวตามรีวิว ถ้าใครไม่ชอบลูกรีวิว ซื้อลูกใหม่ได้นะคะ อันนี้เรารีวิวให้ดูเป็นตัวอย่าง เราเปิดให้ชมว่างานมันจะออกสไตล์นี้นะคะ สิบกว่าลูกที่มาเนี่ย ลูกค้าเปิดก็จะได้เสื้อยืดแขนยาวแบบนี้แหละ เพียงแต่ว่าลายมันจะไม่ใช่ลายเดียวกัน เพราะมันเป็นมือสองนะคะ
ทำอะไร
ฮะ
ก็เปิดซิปให้ไง
ไอ้นี่ไงรูดซิปให้ไง เนี่ยมันจะมีแขนต่อมั่งแขนสามส่วนมั่งนะคะ ติดมาด้วยนะคะ ตัวนี้ไนกี้ ลูกค้าเอาไปคัดแยกทำราคาได้
รู้เลย ไม่ใช่เลยครับ
ลงใหม่เลยนะลูกค้า ลงเมื่อกี้เลยสดๆเลย ลงปุ๊บก็รีวิวปั๊บกันเลยทีเดียวนะคะ เฮ้ย นี่พี่ขอดูหน่อยดิ วางได้เลยพี่เอของพี่เออ่ะ อ๋อ อันนี้ดิสนีย์ อันนี้อะไร พี่เออะไร
เตี้ย
อ๋อ แชมเปี้ยน รับได้เลยคุณพี่สไตล์ใครสไตล์มัน อันนี้ดิสนีย์น่ารักมากเลย ที่สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ทักแชทได้เลยนะคะ ฮะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักอะเดียว ไม่รู้จักเหรอ ทักไปครับได้เลยจ้า ใครจะเอาก็ทักแชทมาได้เลย เสื้อยืดแขนยาวนะคะ อันนี้เรารีวิวจริงเลยนะลูกค้า คือออกจากกระสอบมาเลยนะคะ เราไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ บางคนมองว่าทำไมมันยับมันดูไม่น่าซื้อลูกค้า ต้องเอาไป คลีนหรือเอาไปรีดกันอีกทีนะ อันนี้คือเรารีวิวให้ชมแบบสดๆ ตัดกระสอบสดๆเลยนะ ไม่ได้แบบ รีดให้ดูหรืออะไรให้ดูเลยนะพี่ คือชมสดกันแบบนี้เลยนะคะ ใช่ใช่พี่ สงวนสิทธิ์ส่งฟรีลูกรีวิวให้ เชฟโรเลตเว้ย เพราะว่าเหมือนเราอ่ะเปิดของลูกค้า ยืมเปิดนะคะ แต่ลูกค้าได้ทุกตัวตามนี้แน่นอนเลย ให้ดูทุกตัวค่ะ แต่ถ้าใครเอาลูกใหม่ไปเปิดเองนะคะ สั่งได้เลย ค่าส่งไม่รวมเด้อ นี่น้องหมา เปอร์เซ็นต์เสียไม่เยอะ ตัวนี้ เอ็น วาย เว้ย ยังกี้ ยังกี้ เอ็น วาย ว่ะ เอามาเสียเลย เสื้อยืดแขนยาวนะคะ โกดังเรามีเกือบสิบป้ายเลยนะคะ ทุกป้ายเนี่ยมี เอฟ ซี หรือมีลูกค้าประจำกันทุกป้ายนะคะ แต่บางคนไม่ประจำป้ายใดป้ายหนึ่งขายได้ทุกป้าย ป้ายอะไรก็ได้ ขอให้เป็นเสื้อยืดแขนยาว สามารถสั่งกับเราได้เลยนะคะ มีให้ช็อปกันตลอดทั้งปีนะคะ สำหรับงานนี้ ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทค่ะ สี่สิบห้ากิโล หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวโดยประมาณนะคะ บวกลบไปนิดนึงนะ อาจจะ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด แล้วแต่กระสอบไหนออกใหญ่เยอะ นะคะ ก็จะจำนวนตัว drop ลงหน่อยนะคะ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ บางคนเอาไปซักรีดด้วยนะลูกค้า ไปซักรีดแขวนขายนะคะ ดูสวยงาม มันเป็นมือสองนะ คือต้นทุนมันอาจจะถูกนะลูกค้า เราจะลงทุนต่ำนะคะ กำไรดี เพราะฉะนั้นอย่างบางคนแบบ เขาเอาไปจ้างซักรีดตัวละห้าบาทอย่างเงี้ย เท่ากับว่าต้นทุนเขาบวกเพิ่มมาแค่ห้าบาท แต่เขาก็ยังได้กำไรอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่คนจะทำเนาะ บางคนก็ขายแบบนี้เลย บางคนเอาไปถึงตัดกระสอบกองตลาดเลยก็มีนะคะ ฝนเริ่มมาแล้วเนี่ย จอห์นเดียตัวนี้นะคะ <coughs> ของเพิ่งมาลงเลยนะพี่ๆนะ รุ่นนี้นะ ก่อนหน้านี้หมดนะ ใครที่ถามถามมาบ่อยๆนะคะ <laughs> ไม่ต้องแย่งกันค่ะ เราแจ้งแล้วนะ ขายง่ายกำไรดีพี่รุ่นนี้ขายได้ทั้งปีเลย ถ้าสีดำอ่ะเวลาอยู่ในกล้องมันจะจางๆนิดนึงนะพี่ แต่ว่าสีจริงๆมันสดนะ อยู่ดีก็ครึ้มเฉย งงว่ะ ทำไมตรงนี้มันถึงเป็นแสงจ้า งานก็จะออกประมาณนี้นะคะ คะกันเนาะ ส่วนมากมันแบบละตัวอยู่แล้วพี่ มือสองนะคะ ถ้าเจอซ้ำเนี่ยแปลว่าเป็นมือหนึ่งแล้วโละโละสต็อกมานะ ถ้าเจองานซ้ำ แชมเปี้ยนค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีลูกค้ามาเปิดหน้าโกดังเลย ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อกันเลยค่ะ
เปิดเลยเดี๋ยวนี้ลูกค้า
<laughs> ตั้งแต่โควิดมาไง ลูกค้าไม่ค่อยได้มาเปิดหน้าโกดังละ ซื้อแล้วแบบแกะตรงนี้นะคะ เราก็ซื้อใส่กันนะคะ บางคนก็ขายแบบห้าสิบบาทก็มีพี่ บางคนขายห้าสิบหกสิบ ตัวไหนลายสวย ตัวไหนเป็นแบรนด์กีฬงกีฬาอาจจะขายร้อยหนึ่ง แล้วแต่ โปโลตัวนี้ แขนสั้นมีค่ะพี่ แขนสั้นเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ขาวล้วน แล้วก็ oversize ทักแชทได้เลยนะคะ ถ้าจะถามราคาเสื้อยืดทักแชทมาเลย เพราะว่ามันมีหลายรุ่นแล้วก็หลายราคานะคะ แต่เสื้อยืดแขนยาวมันเป็นราคาเดียวเลยไง มันก็ตอบง่ายหน่อยนะคะ <laughs> สามพันสามร้อย ราคาเดียวทุกป้าย กระสอบหนึ่งประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ อยู่ประมาณนี้ค่ะลูกค้า สี่สิบห้ากิโลค่ะ ร้อน อืม ใครอยากได้นะคะ เสื้อยืดแขนสั้นถามราคาใน inbox ได้เลย เพราะว่ามีหลายรุ่นแล้วก็หลายราคา ราคามันไม่เหมือนกันนะคะ แชมเปี้ยนค่ะ โอ้เยอะมากเลยพี่เนี่ย รีวิวมานานแล้วนะเนี่ย เอช แอนด์ เอ็ม วันนี้สามารถสั่งของได้ปกตินะลูกค้า วันอาทิตย์เราไม่ได้หยุดนะ เราเปิดนะ หรือจะมายกเองที่หน้าโกดังก็ได้นะคะ มัดยอม มัดยอม เออในไนกี้ก็ได้ เอามัดยอมวางก่อน มัดยอมวางก่อน เออ อันนี้วาง ไนกี้ เบอร์สาม สี่พันห้าค่ะ เสื้อยืดแขนสั้นเบอร์สาม สี่พันห้าคุณพี่ ไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่ามีมาแค่กี่ลูกอะ เสื้อยืดเบอร์สามได้กี่ลูก
เจ็ดลูก เจ็ดลูก
เจ็ดลูก
ประมาณ รอ
มีคนจะเอาสิบหรือ มีคนจะเอาสิบ ยังไม่ได้เลยอย่าพี่ อะไร ทำแขนไนกี้ให้พี่หน่อย เสื้อยืดเบอร์สามนะหนูได้มาแค่เจ็ดลูกแต่ลูกค้าจะเอาสิบ น่าจะไม่พอรีวิวแล้ว ไม่พอขายเจ้าเดียวแล้วอ่ะพี่ ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าเสื้อยืดเบอร์สามหนูไม่สะดวกที่จะรีวิวเพราะของน้อย กระสอบนี้สวยจังเลย <laughs> จะอยากถ่ายรูปจังแต่ตลาดนัดเป็นคนเออคุณพี่ ตลาดนัดเปิด มานะ โกดังอยู่กรุงเทพค่ะลูกค้าโกดังเราอยู่กรุงเทพนะคะ มานะพี่ ตลาดเปิดมาซื้อนะแล้วก็มาเปิดหน้าโกดังด้วยเพราะว่าตอนเนี้ย น้องๆเขาไม่มีเสื้อยืดแขนยาวใส่แล้ว <laughs> พี่สุพี่สุนิสาอ่ะใครจะเอาป้ายซิมบ้าแบบนี้ลูกค้าแคปหน้าจอเลยทักแชทเลยนะ สามพันสามร้อย นะคะ ราคาเดิมมาน้อยด้วยนะคะลูกค้าแคปเลยนะขอบคุณค่ะอะไรอะไร